นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับและเป็นวันศาสตร์ไทย วันนี้หลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า สีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอบันตักทอฐานทอมทงทอมุเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขสามและเลขหก Mindset วันนี้ เรื่องของหมาหมา พอเป็นคนไม่ดีก็ว่าชิงหมาเกิดพอโดนลอบทำร้ายก็ว่าหมารอบกัด พอรักไม่ดีก็ว่ารักหมาหมาพอโดนแย่งความรักก็ว่าหมาคาบไปกิน ตบท้ายก็ว่ามีหมาเป็นเพื่อน ดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมา ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ